รีวิวนะครับรถบรรทุกการเกษตรนะครับ3ล้อสตาร์ท กุญแจนะครับมือสองญี่ปุ่น นี่ครับสตาร์ทเลย เครื่องเดิมๆนิ่มๆเลยครับติดนิ่มๆเลย เยี่ยม เครื่องเดิมๆนิ่มๆครับ ผมขับไม่คนเดียวรีวิวไม่ได้นะ เดี๋ยวลองให้มันวิ่งให้ดู เกียร์หนึ่ง นี่ครับ เงียบๆเลยครับ เครื่องดีครับ นี่ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะ เกียร์ถอยหลังมั่ง ถอยหลัง ไปครับ ถอยหลังมาแล้วครับ บรรทุก600 กิโลนะครับตามเพจ ใช้งานจริงเกินแน่นอนครับ เข้าไปเก็บ ที่จอดเลย จอดกัน เดิมๆแห้งๆทั้งตัวครับ ตัวนี้มี diff lock นะครับเนี่ยตัวนี้คือ diff lock มันจะเป็นระบบล็อกเฟืองท้าย ให้หมุนพร้อมกันครับ ไว้ใช้ตอนจะติดลม สนใจสอบถามได้นะครับ